นี้เราจะมา recheck เครื่องทำป๊อปคอร์นแก๊สก่อนแพ็คจัดส่งให้ลูกค้านะครับ เรามาดูความเรียบร้อยโดยรอบเครื่องกันก่อน งานประกอบต่างๆ โอเคครับ มอเตอร์ทำงานได้2ระบบครับ ได้ทั้งแบตเตอรี่และไฟบ้าน ตัวไฟบ้าน นี่เสียบโดยตรงได้เลยครับ ไม่ต้องใช้หม้อแปลง ส่วนแบตเตอรี่มีสายจำให้ครับ สีแดงขั้วบวก สีดำขั้วลบ ห้ามเสียบสลับหรือว่าคีบสลับ ขั้วเด็ดขาด ดูการทำงาน สวิตช์ เข้ามาทางขวามือครับ อันนี้เป็นระบบไฟบ้าน mark การกวนรอบที่เหมาะสมครับ ตัวนี้สามารถเพิ่มความเร็วได้ ใบพัดกวนนิ่งครับ ตรงกลางคือปิด ซ้ายมือ อันนี้ทำงานด้วยระบบแบตเตอรี่แล้ว ไฟแสดงสถานะสีน้ำเงิน โอเค การล้างทำความสะอาดถอดสลักตัวนี้ออกครับ ตัวนี้ ดึงออกได้เลย แล้วก็ตัวมอเตอร์เช็ดทำความสะอาดครับ หรือว่าใช้ผ้าชุบน้ำเช็ดได้ ห้ามล้างน้ำหรือห้ามโดนน้ำตัวนี้เป็นระบบไฟ ตัวนี้รับประกันให้1ปีครับ ส่วนที่เหลือทั้งหมดล้างน้ำได้ 100% ครับ เพราะวัสดุต่างๆเราใช้ วัสดุฟู้ดเกรดไม่ขึ้นสนิม หัวแก๊สแผ่นปิดหัวเตาแก๊สปิดสนิท ช่องอากาศตรงนี้ ต้องเปิดสุดนะครับ ใช้คู่กับวาล์วปรับแก๊สแรงดันต่ำเท่านั้น หน้าตาจะเป็นอย่างนี้ อันนี้สำหรับถังปิกนิก แต่ถ้าถัง 15 ลิตรก็จะเป็น เกลียวจะอยู่ด้านหลัง แต่ว่าลักษณะวาล์วก็จะเป็นแบบนี้ครับ เรียบๆ ไม่มีตัวปรับอะไร ถ้ามีตัวปรับจะเป็นพวกหัวเร่งครับ จะเป็นพวกวาล์วแรงดันสูงตัวนั้นใช้ไม่ได้เด็ดขาดนะ ไฟที่ได้จะเป็นสีนี้ครับ สีฟ้าม่วงน้ำเงินเขียว มี mark ความแรงไฟให้ครับ เป็นจุดนี้ หรือว่าสังเกตไฟให้เต็มก้นหม้อครับ ป๊อปคอร์นเน้นว่าไฟต้องแรง ไฟแรงไม่ไหม้ ไฟอ่อนไหม้ จำเอาไว้เลยครับอันนี้ ตัวนี้จะเป็น mark พอหมุนมาตรง mark หัวแก๊สจะตรงก้นหม้อพอดีครับ หรือว่าสังเกตหัวแก๊สก็ได้ให้หัวแก๊สกลางก้นหม้อเป็นใช้ได้แล้วครับ โอเคครับ